ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านพาญาติโยมมาโล่งตาโล่งใจโล่งอกสบายใจวันนี้อยากจะแนะนำธรรมะที่ทำให้โยมนั้นได้โล่งอกสบายใจโยม นะการที่เรานั้นมาทุกข์ใจหนักอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใดได้บ้างโยมหนึ่งคือเราไม่ค่อยเตรียมพร้อม เราไม่เตรียมพร้อมเราไม่เตรียมตัวใช่ไหมจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานเรียนหนังสือ หรือจะไปประชุมไม่เตรียมพร้อมไม่เตรียมตัวเตรียมตัวหนักใจได้เลย อย่างอาตมาไปอบรมเยาวชนให้มีสมาธิอาตมาต้องเตรียมทุกอย่างโยมลำโพงก็ต้องขนไปโปรเจคเตอร์ก็ต้องขนไป ของรางวัลก็ต้องขนไปฉากและโปรเจคเตอร์ก็ต้องขนไปยอมหนักแต่ไปที่นู่นสบายใจเพราะเตรียมตัวไว้ก่อนจึงสบายใจโล่งอกสบายใจหนึ่งแล้วนะต้องรู้จักเตรียมตัวโยมไม่อย่างนั้นเตรียมตัวหนักใจ สองถ้ามันหนักใจจริงๆไม่สบายใจมันทุกข์จริงๆ สูดลมหายใจเข้าไป แล้วค่อยๆหายใจออกมาช้าๆ เมื่อมันผ่อนคลายแล้วเราก็ตั้งสติขึ้นมา แล้วภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆเลยสนใจคราวนี้โฟกัสพุทโธอย่างเดียวไปเรื่อยๆจดจ่อกับพุทโธไปเรื่อยๆ ปิดสวิตช์เลิกสนใจอย่างอื่นพุทโธไปให้มันยาวเหยียดที่สุดไม่จบไม่สิ้น สักห้านาทีหรือสิบนาที แล้วก็ถอนพุทโธออกมาแล้วกลับมาสภาพปัจจุบัน แล้วเราค่อยตั้งสติรับรู้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะได้สบายใจ แล้วสุดท้ายนะ นั่นก็คืออะไรการที่เรานั้นเลิกโกหกโยม ฟังไม่ผิดหรอกการที่เราโกหกมันทำให้เราไม่สบายใจใช่ไหมต้องปั้นเรื่องต้องอะไรทุกอย่าง มีศีลข้อนี้ขึ้นมา เลิกโกหกอย่าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องโกหกเลิกทุกอย่าง เลิกแล้วเราก็มันจะได้โล่งอกสบายใจไม่อัดอั้นตันใจนี่ก็เป็นวิธีในการทำให้เรานั้นสบายใจโล่งเข้าไปเลยมายืนตรงนี้แหละโยม เต็มที่เลยให้โยมได้สบายใจและที่สำคัญโยม ทำสมาธิ มีพลังจิตกำลังใจนอนเนื่องไว้ในจิตไม่ว่าอะไรก็มา ใจมันยังตั้งมั่นอยู่ดีเพราะเราฝึกตั้งมั่นใจทุกๆวันด้วยการทำสมาธิ โล่งใจไม่กระเทือนใจ ไม่หนักใจสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร